วิตอะค่ะตอนนี้อาหนิง มองปัญหาต่างๆเวลาที่มันเข้ามาเนี่ยเรามองยังไงคะ
แค่เท่านั้นผมมองผู้หญิงเงี้ย โอ้สวยจังเลยอยากเป็นแฟนผมก็มองไป ได้เป็นแฟนเป็นเมียก็ไอ้แค่เท่านั้นนะ จบ ก็ไม่ต้องมีก็ได้ ไม่เคยเห็นทุเรียนไม่เคยอยากกินแต่พอกินมันรู้จักมันแล้วมันก็ไอ้แค่เท่านั้นนะ คิดได้แค่เนี้ย นั่นคือจุดสูงสุดของธรรมะล่ะ
เคยโกรธใครมากๆไหมคะ
เดี๋ยวนี้ไม่โกรธละ ไม่โกรธมากละคือเงียบไม่พูดดีกว่า อย่าไปโกรธใครก็เลยต่อไปนี้แค่ไม่พอใจก็เดินหลีกออกมาแล้วก็มาคิดทำไมก็เป็นอย่างนี้เขาไม่ใช่เรา จริงๆแล้วเบอร์มันคิดมาถึงตรงนี้ได้แล้วนะคุณจะหลุดหมดแล้วทุกอย่างอยากกินนั่นอยากกินนี่อยากกินของแพงอยากขับรถดี มันได้แค่เท่านั้นนะ ได้มาเป็นเจ้าของแล้วมันก็ไอ้แค่เท่านั้นเดี๋ยวคุณก็จอดไว้อยู่กับบ้าน เพราะความอยาก เพราะทุกอย่างนี้มนุษย์เรามันไม่โลภมันไม่ได้อะไรเลยมันอยู่ที่ตัวอยากอย่างเดียว ไอ้ตัวอยากเนี่ยมันคือ วิกฤต ของชีวิตและของทุกอย่างบนโลกนี้